สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นาก็จะมาสอนรับทรงผมเดทร็อคฟรีจากแมป Ultaverse นะคะ นี่เลยค่ะก็จะเป็นทรงผมแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ดูนุ่มนิ่มนะ เมื่อเข้ามาในแมปแล้วให้ทุกคนเดินไปในวงกลมสีเขียวตรงนี้เลยค่ะ เราจะต้องรอจนกว่าที่จะมีเพื่อนเข้ามาในวงกลมสีเขียวด้วยนะคะ เราเนี่ยไม่สามารถเล่นคนเดียวได้ค่ะ ตอนนี้ก็มีเพื่อนเข้ามาแล้วนะคะ รอจนกว่าจะเริ่มเลยค่ะ อ่า ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะคะ ให้เราเดินเข้าไปที่ข้างหน้าตรงนี้เลยค่ะ ให้เราเดินเข้าไปในวงกลมสีชมพูเลยค่ะ จะเป็นที่แต่งตัวนะคะ เขาจะให้เราแต่งตัวสำหรับการเดินแฟชั่นโชว์ค่ะ เลือกได้เลยเลือกเสื้อผ้าเลยนะคะ กดที่คำว่า try on ค่ะ เราก็เลือกไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มการเดินแฟชั่นโชว์แล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวที่เราแต่งนะ นี่เลย เราสามารถเลือกท่าได้ด้วยนะคะ เราจะต้องรอจนกว่าเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยจะเดินแฟชั่นโชว์เสร็จด้วยค่ะ เราสามารถกดอีโมจิให้เพื่อนได้ด้วยนะ นี่เลย เรากดอันนี้ให้เพื่อน เมื่อเล่นจบแล้วไม่ว่าเราจะเป็นอันดับที่เท่าไหร่ของการแข่งขันเนี่ย เราก็จะได้รับทรงผมมานะคะ นี่เลยค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ จะเป็นทรงผมเดทร็อกแบบนี้ค่ะ เราชอบมากๆเลยนะคะ ดูนุ่มนิ่มมาก รีบไปทำกันก่อนที่จะหมดเขตนะ